พามาดูความพร้อมการจัดสถานที่เลือกสวสำนักงานเขตบางกะปิในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งสำนักงานเขตบางกะปิที่นี่ค่ะมีผู้มาสมัครสวมากที่สุดถึง 99 คน นายชูชาติพุ่มน้อยผู้อำนวยการเขตบางกะปิกล่าวถึงความพร้อมการจัดสถานที่เลือกสวระดับอำเภอในวันพรุ่งนี้ว่ามีความพร้อมมากกว่า 90% เหลือเพียงการจัดสถานที่ให้แล้วเสร็จภายในเที่ยงวันนี้และช่วงเช้าได้มีการอบรมเพิ่มเติมกับกรรมการประจำสถานที่เลือกพร้อมกับตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งสำนักงานเขตบางกะปิจัดโรงเรียนบ้านบางกะปิให้เป็นสถานที่เลือกสวในระดับอำเภอเพื่อรองรับผู้สมัครที่จะมาลงคะแนนในวันพรุ่งนี้ทั้ง 99 คน วันพรุ่งนี้ผู้สมัครสวทุกคนต้องมารายงานตัวตามกลุ่มอาชีพทั้ง 20 กลุ่มในเวลา 8-9 นาฬิกาหากเลยเวลาที่กำหนดจะถูกตัดสิทธิ์จากนั้นเจ้าหน้าที่จะชี้แจงถึงขั้นตอนการเลือก
โต๊ะเนี้ยเราอาจจะมูฟมาไว้ข้างหน้า มารับรายงานตัว
อืม
เก็บอุปกรณ์สื่อสาร นะครับแล้วก็ให้ก็นั่งรอตรงประมาณเนี้ยคิดว่า12คนเนี่ย ที่เยอะสุดก็พอนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยภายในหน่วย
ค่ะ
นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีตรงเนี้ยก็จะเรียกมาทีละคนเหมือนกัน มันจะไม่วุ่นวายเหมือนการเลือกตั้งทั่วไปอันนี้ก็เรียงหนึ่งเลยเรียงตาม
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์ผู้สมัครเลยนะครับตรงนี้ก็ตรวจหลักฐานตรงนี้ก็จ่ายบัตร แล้วก็
หนึ่งคนได้กี่ใบคะท่าน
ใบเดียวรอบแรกใบเดียว
รอบแรกใบเดียว
ค่ะ
เลือกตัวเองกับเลือกคนในกลุ่ม
อ๋อ
ตัวเอง นะครับแล้วก็
ค่ะ
ด้านในก็จะเป็นคูหาเราจะมีคูหาเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้หยิบบัตรเลือกตั้ง อันนี้วางหยิบ อันนี้จะมีเจ้าที่คุมที่กันไว้กลัวมันจะหลุดอะ
คุณหยิบอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่า ห้าใบอะนะพอรอบสองเนี่ยก็
ค่ะ
สอง
จะเปลี่ยน เป็น5ใบ
อ๋อ
เอ้ยเป็น4ใบโทษ
ค่ะแต่เดี๋ยวข้างหลังต้องบล็อกกันใหม่ใช่ไหม
นี่บอกอะไรเดี๋ยวจะซี
ก็ ล็อกอยู่แค่เนี้ยค่ะพอเข้ามาเลือกทีละคนก็ไม่
ลกันไอ้นั่นน่ะ
คือที่เห็นเราตอนนี้คือยังไม่เบ็ดเสร็จนะคะ
วุ่นวาย
ไม่เดี๋ยวซีลเนี่ยด้านหลัง
เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด
กัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีเชือกกต่อกันค่ะ
ไม่ก็คือ เชื่อ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาพายเงินคุมหมดเลย
ก็คือซีลบล็อกหลังกันอีกที
ซีลบล็อกหลังไม่กันเนี่ยกันไม่
สิ่งที่ทางผู้สมัครเขาจะเอาเข้ามาในคูหาได้อะค่ะผอ.มันมีอะไรบ้าง
มีปากกาอันเดียว <laughs> กับบัตร
เห็นบอกว่าสามารถเอาคู่มือที่
สวสาม สวสามใช่ค่ะไม่ใช่เล่มนั้น
เอาเข้ามาได้ใช่ไหมคะ
ได้เล่มนั้นได้
เล่มนั้นนะคะที่เขียนแจกไปสวสามอะค่ะ
ที่เราเขตแจก
ก็คือข้างในเนี่ยมันจะมีบอกขั้นตอนเกี่ยวกับการเลือกด้วย
ไม่
ไม่มีบอกมีแค่
ไหมคะ
มี
เป็นรายชื่อค่ะ
ที่เขาแนะนำตัวแต่ละคนในกลุ่ม
แนะนำตัวใช่ค่ะสวสามใช่
ว่าใครเป็นใคร
ใช่ครับ
ค่ะสวสาม
เพื่อให้เขาเหมือนได้เป็นช้อยในการเลือกว่าเขาจะ
เขาเลือก
ใช่
ตัดสินใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
คราวนี้จะมีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ถึงขั้นตอนการลง
ใช่
มีจะ
คะแนนด้วยไหมคะ
จะมีการแจ้งขั้นตอนก่อนที่จะเริ่มรับสมัครใช่ค่ะ
ตอนแรกเลย
กลุ่มหนึ่งเจ้าหน้าที่ประกบกันกี่คนนะคะ
สาม
ตอนนี้ได้ที่3 แล้วจะมีผู้ช่วยเหลือข้างนอกอ่ะ
สาม
อีก
สามคนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
ตรวจเอกสาร
ตรวจเอกสาร
แล้วก็ ตรวจเอกสารแล้วก็ รับลงทะเบียนนะอันนี้จ่ายบัตรแล้วคุมคูหาแค่นี้
เท่านั้น
นะครับและส่วนพอเป็นสาย เนี่ยก็คือเผื่อคะแนนเท่ากันเนี่ยก็มีการจับฉลากก็จะเป็นหน้าที่ของแต่ละกลุ่ม
ของในสามคนนี้ที่ต้องทำ
นะครับ ทำแล้วสามกลุ่มเนี้ย สมมติอยู่กลุ่มหนึ่งก็ตามกลุ่มหนึ่งเนี่ยกับผู้สมัครเนี่ยก็จะไปพร้อมกันหมด
ค่ะ
หรือจะจับสายจะอยู่สายกอสายขอก็ แล้วแต่เขาต้องไปพร้อมผู้สมัครเราก็จะมูฟ เนี่ยตรงนี้เราแบ่งเป็นช่องแล้วเนี่ยเป็น 5ช่อง
ค่ะ
เป็นสาย นะครับแต่เวลาเลือกก็ สายใครไอ้กลุ่มใครกลุ่มมันแต่เวลานับเนี่ยเราจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็จะเปลี่ยน เป็นสายนับทีละสาย เพราะมันหนึ่งกล่องมัน
ขอนับทีละสาย
หนึ่งทีละกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอ่ะมันก็จะทั้งห้า
ค่ะ
ใช่ นับพร้อมกันไม่นับทีละกลุ่ม
นับที่ละกลุ่มแต่ว่าเราเป็นกลุ่มห้า
แต่ในบัตรอ่ะ บัตรมันจะเลือกกลุ่มอื่น
ย้ำกันอีกทีนะเปิดปิดหีบกันกี่โมงนะ
ก็
เลือกกัน จนไปถึง
น่าจะ 9 กว่า
เริ่มหลัง 9 โมงหลัง9 โมงไปแล้วหลังจากชี้แจงแล้วก็เริ่มต้นที่จะ
9 โมงไปแล้ว
ได้
ครับแล้วรอบสองนี่ก็แล้วแต่ถ้าเราจัด
ใช้ ร้อย
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เริ่ม
แล้วก็เริ่ม
กลุ่มไหนครบเสร็จอะไรก็นับก่อนไหมหรือต้องรอเวลาว่าถึงกี่โมงถึงจะต้องเริ่มนับได้คะ
ต้องรอ
ก็ส่วนใหญ่น่าจะพร้อมกันเพราะมัน12คนเยอะสุดก็น่าจะใช้ก็
ก็จะเริ่มพร้อม
เลทนิดหน่อย
กะเวลาไว้สักกี่โมงที่เริ่มนับกันได้อะ
นับเนาะ
เริ่มเสร็จ
ก็หย่อนไม่น่าครับ9:30ก็น่าจะเสร็จแล้ว9:30ละ
น่าจะใช้เวลาไม่มาก
ไม่ต้องรอไปถึง5 โมงเย็นเหมือนปิดหีบ
ไม่ 9:30ก็จบแล้ว
โอ้ยมาก
สำคัญคือจะต้องมารายงานตัวในเวลาที่กำหนด
รายงานตัว พอรายงานตัวเสร็จแล้วพอได้ต้องอยู่ต่ออีกนะ
ค่ะ
ถ้าไม่อยู่ก็
ห้ามออกนอกพื้นที่
หมดสิทธิ์อีก
ก็อยู่รอฟังผลด้วยเลย
ไม่ต้องอยู่ด้วยถ้าใครไม่อยู่ก็นั่น นะครับต้องอยู่ในที่เนี้ยตลอด นะครับ